การผลัดเซลล์นะคะเขาจะเป็นวงจรเป็นวงจรนะเริ่มจากเริ่มจากปรับสภาพผิวนะปรับสภาพผิวเจ็ดวันในสูตรในสูตรของพี่ยิ่งสุขนะคะปรับสภาพผิวเจ็ดวันเร่งเซลล์เจ็ดวันนะคะลอก หนึ่งถึงสิบห้า วันระยะเวลานะคะในการที่เราจะดูแลผิวตรงนี้เคลียร์เคลียร์ปัญหาเรื่องของการปรับสภาพตรงนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมดรวมรวมเร่งรวมลอกอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะคะหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนทีนี้หลายๆคนบอกว่าอุ้ยหนึ่งเดือนแล้วเราจะทำยังไงกับหน้าได้บ้างหน้าของเราจะเห่อบวมแดงเลยไหมจะลอกเลยไหมวันนี้อาจารย์จะมาเล่าอาการสำหรับคนที่เลือกลอกมากลอกมากนะคะว่าเฮ้ยอาการมันจะเกิดหรือยังปรับสภาพผิวหน้าของเราจะเห่อบวมแดงแล้วหรือยังนะคะและจะไปเห่อบวมแดงตอนไหนนะคะ บบไทม์ไลน์เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเราจะปรับสภาพผิวกันก่อนเจ็ดวันช่วงเจ็ดวันทุกคนคะยังไม่ต้องลายังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องตื่นเต้นตกใจอะไรทั้งสิ้นช่วงปรับสภาพผิวจะยังไม่มีอาการใดๆเลยอย่างมากแค่หน้าของเรานะคะมากสุด peak สุดก็คือแค่เป็นผื่นแดงเท่านั้นอ่ะทีนี้วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงอาการนะคะปรับสภาพผิวในเคสสิวเคสสิวเท่านั้นนะอ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยฟังเคสฝ้าเราจะได้แยกกันเนาะแต่ถ้าใครเป็นเป็นฝ้าแล้วอยากจะรู้ว่าเออช่วงปรับสภาพผิวของฝ้าเป็นยังไงกดติดตามอาจารย์ไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันวันพุธหรือวันพฤหัส กลางคืนแบบนี้ฟังกันไปเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าใครเป็นเคสฝ้าแล้วอยากรู้ก็ถามมาอาจารย์ตอบได้นะเป็นแบบ real time แบบนี้เลยนะถ้าเราเป็นสิวนี่นะคะวันนี้อาจารย์ขึ้นนะคะเรื่องของสิวนะสิวใครไม่อยากข้องเกี่ยวกับเคคือไม่เคมีแล้วฉันจะแบบว่าเออฉันไม่เอาเคมีแล้วฉันอยากจะมาสายสมุนไพรลองตัวนี้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะ อ่ะมาพูดถึงเรื่องของช่วงปรับสภาพผิวอาการจะเป็นยังไงวันนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องของสิวและช่วงปรับสภาพผิวเท่านั้นนะอ่ะปรับสภาพผิวในเรื่องเคสสิวเนี่ยนะเออก่อนอื่นเลยนะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทำไมเราจะต้องปรับสภาพผิวเหตุผลที่เราจะต้องปรับสภาพผิวก่อนที่เราจะไปใช้ครีมสิวนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนเราไม่เท่ากัน ใช่ไหมคะในหน้าของเราเนี่ยผิวของเรายังไม่เท่ากันเลยนะคะส่วนนี้นะคะมันนะคะส่วนนี้แห้งหรือเราเป็นสิวก็ไม่เท่ากันนะบางจุดนะคะเช่นหน้าแก้มบางคนเป็นสิวเยอะนะบางคนหน้าผากเป็นสิวเยอะบางคนเป็นที่คางเยอะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องมาปรับปรับผิวของเราเพื่อที่จะให้รองรับครีมสิวครีมฝ้าครีมตัวต่อไปที่เราจะไปใช้ตอนเร่งเซลล์เคยมีนะคะบางคนบอกว่าหนูไม่ปรับสภาพผิวเลยอยู่ดีๆหนูไปกระโจนใส่นะใช้ผงเร่งอะไรเลยแบบนี้นะคะถามว่าได้ไหมได้แต่เวลาที่นะคะเซลล์เกิดขึ้นมาอาการเกิดขึ้นมาคุณจะเกิดแบบโยนหินถามทางอ่ะคุณจะแหว่งตรงนั้นเว้าตรงนี้เช่นตรงไหนที่เขาขึ้นง่ายนะคะหรือตรงไหนที่นะหน้าของเราจะแดงง่ายเขาก็จะแดงแบบนั้นซ้ำๆซ้ำๆอยู่ตรงนั้นคุณก็จะได้เฉพาะที่นะไม่ได้ทั่วหน้าไม่ได้ปรับ balance ทั่วหน้าสักทีนะนั่นแหละเพราะงั้นเหตุผลนี้เราจะต้องปรับสภาพผิวให้ผิวของเรานะคะโฟ ให้ผิวของเราสม่ำเสมอ เช่น ถ้าเราเป็นคนผิวมัน เราก็จะต้องปรับสภาพผิวให้ผิวของเราไม่มันนะ และต้องไม่มันทั้งหน้า เวลาที่เราลงตัวครีมเร่งเซลล์ไป เราลงครีมเอ็กต้าสิวเอ็กอันนี้คือเอ็กต้าสิวนะดิสแอคเน่โคนเขียวหรือว่าผงเร่ง หรือว่าคนที่ไปลงพอกสดหรือหยดทิพย์ เวลาที่เกิดอาการเขาจะได้เกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วหน้านะอ่านะคะวันนี้อาจารย์ใช้เอฟเฟกต์เขาเรียกว่าฉากหลังไปแล้วก็เลยขึ้นภาพให้ดูไม่ได้ แต่อาจารย์ขึ้นภาพให้ดูบ่อยๆมากๆนะคะ เวลาที่เขาลอกนะคะ เวลาเขาเกิดอาการอ่ะเริ่มจากปรับสภาพผิวก่อนเลยนะ เวลาที่เราปรับสภาพผิวดีนะคะ ตอนเร่งเซลล์ เราจะเร่งสีสีของผิวหน้าของเราจะแดงสม่ำเสมอทั่วหน้า ทั่วหน้านะคะ ทุกคน และเวลาลอกนะพูดถึงสิวใต้ผิวก่อน สิวจะมีสามแบบ ใต้ผิว บนผิว แล้วก็สิวอุดตัน ใต้ผิวคือยังไงนะ เราไม่เคยเห็นว่าหน้าเราจะมีสิวเลย แต่วันดีคืนร้ายอยู่ดีๆ สิวโผล่ขึ้นมาซะอย่างนั้น ซะอย่างนั้นสัญญาณอะไรมาก่อนเลยนะคะ อยู่ดีๆก็ขึ้นพรวดพราดขึ้นมานะหรือที่บางคนบอกว่าเวลามีรอบเดือนแล้วสิวขึ้นมา นั่นแหละค่ะ อันนี้คือสิวใต้ผิวนะ สิวใต้ผิวเวลาที่เราปรับสภาพผิว ในสูตรของอาจารย์นะคะ เวลาปรับสภาพผิว อาจารย์จะให้ใช้นะตัว Dish Acne ในการเคลียร์เรื่องของสิวใต้ผิว และเจ้า Dish Acne เนี่ยนะคะ มีนะมีผลเวลาที่เราใช้แล้วนะมีผลทำให้สิวขึ้น เออ สิวขึ้นสินะคะ บางคนบอกว่า โอ้โห ใช้แบรนด์จันทร์สว่าง ตอนแรกไม่มีสิวเลย แต่เวลาที่ทาครีมสิวไปแล้วสิวกันนำขึ้นมาเต็มเลยนะ ขึ้นมาแบบเป็นผุดๆๆเลยแบบเนี้ยนะคะ แบบสิวนะที่แบบอยู่ใต้ผิวอ่ะสิวแบบไหน อ่า ในนี้ไม่มีเนาะ ไม่เป็นไร แต่ทุกคนรู้ใช่ไหมเวลาที่สิวมุดมุดมุดอยู่ใต้ผิวอะนั่นแหละค่ะ เวลาเราปกติเรามองไม่เห็น แต่เวลาเราทาดิสแอคเน่ไปสิวจะโผล่ขึ้นมา สิวจะผุดขึ้นมาเลยนะคะ <coughs> แบรนด์จันทร์สว่างนะ เป็นไงแน่แค่ไหน เอาสิวในอนาคตออกมาได้นะ ยังไม่เกิด สิวยังไม่เกิด แต่ฉันไม่ยอมให้เกิดหรอก ฉันจะต้องเคลียร์ก่อน งั้นจังหวะนี้แหละ ที่เราไม่เคยมีสิวมาก่อน แล้วเราไปทา Dis Acne Dis Acne คือตัวไหน คือตัวนี้ นี่นะคะ นี่ตัวนี้ว่า Dis Acne พอถึงจังหวะเนี้ยนะคะ จุดพีคตรงเนี้ย ทุกคนนะคะ นี่นะคะ อยากจะทิ้งแบรนด์จันทร์สว่าง ไม่อยากจะใช้อีกต่อไป ทำไมไม่อยากใช้ล่ะ ก็ใช้แล้วสิวมันขึ้นไง อ่ะแต่ถ้าเราใช้ด้วยความเข้าใจจะโอเค เพราะว่าแบรนด์นี้เขาจะเป็นแบบดีท็อก ไม่ใช่แต้มสิวแล้วสิวยุบนะจ๊ะ ไม่ใช่สิวยุบ สิวจะโผล่ออกมานะคะ สิวจะดันออกมานะ ดันตัวออกมาให้สุก สุกแล้วก็แห้งออกไป เป็นการเคลียร์ปัญหาที่เป็นนะคะ เป็นการนะ burn ผิวทำเขาเรียกว่าทำให้สิวแห้งแล้วก็ได้หลุดออกไปนะ แต่ทีเนี้ยถ้าเรามีหลายๆเม็ดหลายๆเม็ดนะ ปกติถ้าเราปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติใช่ไหม เขาขึ้นทีละเม็ดสองเม็ด เม็ดนี้ขึ้น เม็ดนี้หาย เม็ดนี้ขึ้น เม็ดนี้หาย สับกันไปนะคะ สลับสลับกันไป แต่ถ้าเราใช้ดิสแอคเน่เมื่อไหร่เขาจะขึ้นพรึบเลย พอขึ้นพรึบนะ ทุกคนบอกว่าไม่เอาแล้ว ทิ้งแล้วดิสแอคเน่ แบรนด์จันทร์สว่างฉันไม่เอาแล้ว นี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยน คือจุดที่ทุกคนหลายๆคนนะคะ ท้อใจแล้วก็อยากจะเปลี่ยนใจ ไม่นะคะไม่อดทนเคลียร์ให้สิวออกไป ระหว่างทางจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ อาจารย์บอกว่านะคะถ้าเราอยากที่จะเคลียร์สิวให้หมดปลดล็อกให้ได้ เราจะต้องอดทนค่ะนะคะ อดทนนะใส่ครีมสิวเข้าไป ใส่เข้าไปแล้วเอาออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ หรือเอาออกมาให้แบบเรียกว่าเราเคลียร์ให้มันให้มันสุดจริงๆนะคะ ตัวเนี้ยสำหรับสิวใต้ผิว นะนี่อาการนะอาการสิวจะขึ้นเยอะนะคะตรงนะตรงนี้คือจุดที่ทุกคนนะคะต้องต้องทำความเข้าใจทำความเข้าใจก่อนว่าถ้าใช้ตัวนี้แล้วสิวจะขึ้นอ่ะนี่อาการสิวใต้ผิว สิวบนผิวมา สิวบนผิวเป็นยังไง สิวบนผิวก็คือสิวอักเสบที่เราเห็นอยู่แล้ว เห็นด้วยกายภาพเห็นด้วยตาเลยว่าเอ้ยฉันมีสิวแล้วเจ้าสิวบนผิวเนี่ยถ้าเขาออกมาเขาขึ้นมา จะอยู่ในรูปของอะไรสิวอักเสบเลยเป็นหัวเป็นหัวแบบไตไตแข็งแข็งเลย แล้วก็เป็นแบบบางคนก็เป็นหนองเนาะอ่านั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าสิวอักเสบบนผิว สิวแบบนี้นะคะ ถ้าในช่วงปรับสภาพผิวนะสำหรับสูตรอาจารย์นะปกติปรับสภาพผิวจริงๆเขาจะยังไม่ใส่ตัวเร่ง แต่อาจารย์จะใส่ให้เลย แล้วก็จะเล่าอาการให้ฟังเลยนะคะ ถ้าเราใส่ตัว สิวตัวนี้ไปนะคะ ตัวนี้ไป สิวอักเสบจะยิ่งอักเสบก็คือเขาจะเป็นหัวขาวเลย เป็นหัวขาวแบบ เหมือนอารมณ์ที่เราบอกว่าอยากให้สิวมันสุกเร็วๆอ่ะแล้วเราจะได้บีบนะเพราะงั้นตัวนี้เขาจะไปเร่งสิวอักเสบที่มีอยู่มีอยู่แล้วมีอยู่บนผิวแล้วนะคะ ก็จะเป็นหัวขาวขาวขาวๆเพราะเขาเร่งเขาเร่งให้ให้ให้ดันตัวขึ้นมาใช่ไหมคะ จังหวะนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ ไม่ค่อยตื่นเต้นนะเฉยๆอาจจะชอบด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเยอะอยู่แล้วไงมีเยอะอยู่ขึ้นมาขึ้นมาอยู่ประจำอยู่แล้ว ก็เฉยๆนะไม่ได้รู้สึกเครียดเหมือนนะเหมือน deep acne ตัวนี้ แต่สิวอักเสบตัวนี้ก็มีผลนะคะ มีผลอยู่นิดหน่อยคือเขาจะพาให้สิวขึ้นขึ้นเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะสำหรับตัวนี้นี่คือตัวที่เรื่องของปรับสภาพผิวในสิวอักเสบนะสิวอักเสบสิวอุดตันคือแบบไหน คือประเภทสิวผดสิวสิวแบบที่แบบไม่มีหัว คือจะสิวอักเสบก็ไม่ใช่ จะสิวใต้ผิวก็ไม่ใช่ เขาจะเป็นนะคะอุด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 นะประเภทสิวอุดตันหัวขาวแบบนี้ค่ะ สิวหัวดำนะคะเมื่อกี้สิวอักเสบคือจะเป็นสิวอักเสบกับหัวช้างใช่ไหมคะอ่ะแต่ถ้าเป็นสิวอุดตันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ สิวผดนะคะ สิวหัวดำนะคะ สิวสิวฮอร์โมนนี่จัดอยู่ในสิวอักเสบเหมือนกันนะคะอ่ะถ้าเป็นสิวอุดตันเขาจะเป็นเหมือนกับว่านะคะรูขุมขนกว้างๆกว้างๆนะคะ อุดอุดอยู่มองไม่ชัดไม่เด่นชัดว่าจะเป็นสิวอักเสบนะคะกึ่ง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 สิวใต้ผิวกับสิวนะคะคาคาอยู่ที่ที่หน้าของเรานะคะ สิวแบบเนี้ยนะคะ ต้องต้องใช้ตัวเนี้ยช่วยปรับสภาพผิวเนาะอ่ะนะคะเป็นตัวโคนเขียวแล้วเวลาที่เราใช้โคนเขียวเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกแบบ อืดๆอื้อๆนะเราจะรู้สึกในช่วงปรับสภาพผิวเราเราจะรู้สึกว่าที่มันรู้สึกแบบรำคาญนะสิวจะขึ้นมาก็ไม่ขึ้นนะคะจะไปซ้ายไปขวาก็ไม่ไปบอกเลยถ้าใครเป็นสิวอุดตันนะคะเป็นสิวผดช่วงปรับสภาพผิวจะอืดๆอืดๆนิดนึงจะช้าจะไม่พุ่งพรวดเหมือนสิวอักเสบหรือว่าสิวอุดตันใต้ผิวหรอกนะคะงานสิว ถ้าเราปรับสภาพผิวหน้าของเราจะเกิดอาการอะไรถ้าเป็นสิวใต้ผิวสิวจะขึ้นเยอะมากนะคะเราเห็นที่หน้าเรามีสิวแค่ สองสาม เม็ดช่วงปรับสภาพผิวสิวอาจจะขึ้นมาสามเท่าเลยก็ได้อาจจะขึ้นมาเป็นสิบ สิบเลยก็ได้ตรงนี้นะคะศึกษาให้ดีทำใจให้ได้ถ้าเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าเขามีสิวอยู่บนหน้าอยู่แล้วนะมีสิวอยู่บนหน้าอยู่แล้วขึ้นอีกนิดหน่อยหรือขึ้นมากกว่านี้เขาก็ไม่ซีเรียสถูกป่ะเพราะมันไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะและสิวอุดตันสิวอุดตันจะช้าจะช้านะคะเพราะงั้นคนที่เป็นสิวอุดตันนะถ้าเกิดว่าเขาออกมาอืดๆนิดนึงให้เวลาเขาหน่อยเพราะเขาอุดไงชื่อว่าอุดตันก็อุดตันอยู่แล้วฝ่าเราจะไปแงะฝ่าเราจะไปแคะเขาได้มันอาจต้องใช้เวลาประมาณนั้นนะและช่วงปรับสภาพผิวของสิวทั้งสามอย่างใต้ผิวอักเสบหรือว่าอุดตันนะหน้าของเราจะมันมากเพราะงั้นไม่ต้องตกใจกับอาการหน้ามันนะถ้าหน้าของเรามันเขามีตัวนี้อยู่แล้วนะมีโคนขาวรองรับคุณเอาโคนขาวพอกเข้าไปลดความมันของหน้าให้ได้มากที่สุดนะช่วงปรับสภาพผิวพีคคือสิวขึ้น หน้ามันจะเป็นอยู่ช่วงระยะแรกๆเท่านั้นช่วงแรกๆสิวจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงหน้าจะมันจะแห้งจะมันจะแห้งนะคะแต่พอเราปรับไปได้สักระยะหนึ่งสิวจะเริ่มลดลงแล้วนะค่อยๆลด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 หน้ามันก็จะเริ่มลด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 แล้วสุดท้ายก็จะอยู่ที่สิวแห้งหน้าแห้งประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะและถ้าช่วงปรับสภาพผิวถ้าใครอยู่ในช่วงปรับสภาพผิวแบบ ลดหน้ามันอย่างเดียวนะคะยังไม่ได้ลงตัวพวกตัวเร่งเซลล์แบบนี้นะคะจะไม่เกิดอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะน่าจะยังไม่เกิดผื่นแดงยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าสิวจะบุกเยอะนะคะกับกับหน้านะคะมันแค่นั้นเองเพราะงั้นช่วงปรับสภาพผิวทุกคนไม่ต้องตกใจนะถ้าเรารับสภาพได้รับอาการได้ให้เรารู้ให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยนี่คือการดีท็อกเอาของเสียออกมาก่อนนะคะเป็นการไล่สิวไล่น้ำมันผิวนั้นนะและหลังจากนั้นก็เตรียมตัวถ้าเราปรับสภาพผิวบางคนอาจจะใช้เวลาเจ็ดวันบางคนอาจจะใช้เวลาสิบห้าวันบางคนอาจจะใช้เวลาถึงเดือนนึงเลยก็ได้นะคะไม่จำเป็นว่าเฮ้ยฉันปรับสภาพผิวเจ็ดวันหน้าฉันปรับไม่ได้เลยสิวไม่ลงเลยน้ำมันผิวไม่ลงหน้าฉันไม่ไม่ไม่แห้งลงเลยอะนะคะมันมันมันอย่างเดียวนะคะไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าสภาพผิวของคนเราร่างกายของเรามีของเสียไม่เท่ากันนะคะบางคนสะสมน้ำมันผิวไขมันสิวเซลล์เสื่อมเซลล์ตายมากี่ปีแล้วให้เวลากับเขาสักพักหนึ่งจะสิบห้าวันหรือยี่สิบเอ็ดวันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติขอให้คุณใช้ต่อไป ใช้ต่อไปจนกว่าปัญหาทุกอย่างจะลดลง ลดลงมาในระดับที่นะคะเราสามารถที่จะไปเร่งเซลล์ได้ก็แค่นั้นเองนะจ๊ะแค่นั้น อันนี้ผ่านด่านที่หนึ่งปรับสภาพผิวได้ก็ไปเร่งเซลล์เร่งเซลล์ได้ก็ไปลอกลอกเสร็จก็บำรุง ก็จะวนลูปอยู่แบบนี้นะวงจรการผลัดเซลล์ก็มีแค่นี้เองนะและนะถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วเราต้องวนลูปแบบนี้อยู่ตลอดไหมแน่นอนค่ะสภาพผิวของเราก็เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาแต่เราคงจะไม่ต้องมาทำเยอะๆแบบนี้แล้วถ้าสมมติว่าในรอบแรกเราผลัดเซลล์ไปแล้วนะคะเราเคลียร์ผิวได้แล้วต่อไปเราก็อยู่ในช่วงของการดูแลไม่ให้ปัญหามันเกิดขึ้นมาเยอะแล้วก็ควบคุมและปกป้องแค่นั้นเองนะคะ